กายนี้ มีแต่ทุกข์เท่านั้นปรากฏขึ้น ใจเป็นผู้รู้ รู้ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น ยิ่งท่านใดเคยประสบพบเจอ กับเหตุการณ์เรื่องราวปางตาย คือพูดง่ายๆคือรอดพ้นจากความตายมาได้ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า แท้ที่จริงแล้ว สกลร่างกายของบุคคลเราเนี่ย เป็นรัง ของโลก นานับประการเลย โลก ที่ซ่อนตัวอยู่ ภายใน อวัยวะ ต่างๆของร่างกายนี้ พร้อมที่จะก่อกวน พร้อมที่จะเล่นงาน สกลร่างกายของบุคคลเราเนี่ย ให้ ทุกข์ทรมาน ปางตายหรือทนไม่ไหวก็สิ้นลมหายใจไป ขณะนั้นเวลานั้น เมื่อบุคคลเราไม่สะดุ้ง ไม่ตกใจกลัว กับเหตุการณ์เรื่องราวนั้น มีจิตมีใจ ที่หนักแน่นมั่นคงว่า เออ หลายๆคนเขาก็จากเราไปแล้ว จากโลกไปแล้ว แล้วเราอีกคนหนึ่งล่ะ จะจากโลกนี้ไป ก็ไม่เห็น น่าแปลกตรงไหน เป็นเรื่องธรรมดาด้วยซ้ำไป ถ้าจิตใจของเราเข้าใจความเป็นจริงเข้าใจธรรมชาติเช่นนี้ มันก็วางใจได้ นะใจเรามันวางได้มันปลงได้ ไม่สะดุ้งไม่สะทกสะท้าน ไม่หวาดหวั่นเกรงกลัวต่อภัยนั่น ภัยคือความแก่ ภัยคือความเจ็บ ภัยคือความตาย สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นภัย ที่ทำลาย สกลร่างกายของบุคคลเรา อยู่ตลอดเวลา ส่วนบุคคลที่ฝึกจิต พัฒนาใจ ของตนมาดีพอ ไม่หวั่นไหวแล้ว ไม่สะดุ้งกลัวแล้ว เข้าใจแล้วพอเข้าใจมันก็วางใจได้ปลงใจได้ เออมันเป็นกฎของธรรมชาติ ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงนะเราเหมือนอย่างที่เราเคยได้สาธยาย นะปงธรรมสังเวช ทีนี้มันขึ้นใจจับใจว่า นะสกลร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยง ความตายนั้นเป็นของเที่ยง เพียงเท่านี้ เราก็เข้าใจชัดว่าอ๋อ เป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อบุคคลเราเข้าใจชัดเช่นนั้นแล้ว การปล่อยวางก็เกิดขึ้น จิตดวงเนี้ย จะวาง วางความรู้สึกที่สะดุ้งกลัวต่อภัยต่างๆมันเฉยๆล่ะ นะพอปัญญาเกิดเท่านั้นมันเฉยๆอ่ะ มันเข้าใจมันวางใจได้ นะ มีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย กับความตายเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเลยซ้ำไป ไม่ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหน บุญกุศล ที่บุคคลเราได้สร้างได้ทำมา พอ นั่นน่ะ คือเราได้สั่งสมเสบียง ไว้ เพื่อจะ เดินทางต่อ ไปสัมปรายภพคือภายภาคหน้า ใครเหรอ จะเป็นผู้เดินทางต่อ ก็ใจนี่ไงใจเนี่ย ใจนี่แหละพามาเกิด ใจนี่แหละพามาตาย ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ ที่บุคคลเราเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ เป็นเวลายาวนานมาแล้ว จนเราไม่สามารถ ระลึกได้ ว่า เราเกิดเราตายกี่ภพกี่ชาติแล้ว แล้วชาตินี้เราจะมากลัวต่อความตายนี่มันใช่หรือ นะ เพราะว่าเราก็เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ นะสู่ภพน้อยภพใหญ่ ไม่สิ้นสุด เพราะอะไร เพราะใจนี่แหละ ยังลุ่มยังหลง ยังลุ่มหลง ในกามารมณ์ ในกามสุข ยังพอใจ ยังเพลิดเพลิน ยังยินดี อยู่ในเหยื่อของโลก เหยื่อของโลกนั้นก็มีรูป มีเสียง มีกลิ่น มีรส มีสัมผัส อันนี้คือเหยื่อ ที่เป็นเหตุให้จิตใจของบุคคลเรานั้นไปเกี่ยวข้อง เมื่อไปเกี่ยวข้อง แล้วก็ลุ่มหลง แล้วก็จมอยู่ ติดอยู่ในเหยื่อนั้น สิ่งเหล่านี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ตรัสว่า บุคคลใดก็ตาม ที่ มีกำลังพอสลัดเหยื่อ ของโลกออกไป เห็นแล้ว เห็นโทษเห็นภัย ในรูปแล้ว แม้แต่รูปกายเนี่ย นะไว้เนี่ย มีโรคภัยต่างๆหมักหมมสั่งสมอยู่ภายใน เราเห็นแล้ว แล้วก็วัยเนี่ย หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปี นะเหมือนใบไม้เหลือง ที่รอคอย จะหล่นจากขั้น สู่พื้นแผ่นดิน เพราะฉะนั้นพื้นแผ่นดินนี้จึงเป็นประตู แห่งการจากภาค แผ่นดินนี้เป็นประตูแห่งการจากภาค เหมือนใบไม้ ผลไม้ ที่หล่นจากขั้นฉันใด สกลร่างกายของบุคคลเราก็ เช่นเดียวกัน เมื่อถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาส ก็ล่วงหล่นไป ตามเหตุตามปัจจัย เอาเถอะ ก่อนวันนั้นจะมาถึง เรามาตามรักษาใจของเราดีกว่า รักษาใจของเราให้เข้มแข็ง ให้มั่นคง ด้วยอำนาจแห่งศีล สมาธิปัญญา ทีนี้เราเอาจริงเอาจังแล้ว นะ ถึงแม้ว่าสกลร่างกายเนี่ย จะเจ็บ นะกายบ้าง แต่ใจมันสบาย เราเห็น เห็นความแตกต่าง เราจึงขนขวาย ไม่ย่อหย่อน ไม่ลดละ วันคืนล่วงพ้นเราไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราก็มาทบทวนวันคืนที่ล่วงพ้นไป ว่า ใจของเรา มีที่พึ่งหรือยัง